วิบากกรรมของ สัตว์นรกทั้งหลายกรรมของสัตว์นรกทั้งหลาย กรรมและวิบากกรรมของสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายกรรมและวิบากกรรมของอสุรกายทั้งหลายนะ กรรมและวิบากกรรมของเหล่าบรรดาหมู่เปรตทั้งหลายทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ แล้วก็กรรมและวิบากกรรมของเหล่าบรรดาเทพบุตรมารเทพธิดามารทั้งหลายนะ ทุกสิ่งอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ กรรมวิบากกรรมของพรหมโลกทุกชั้นภูมินะทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ กรรมของเทวโลกทั้งหลายวิบากกรรมของเทวโลกทั้งหลายนะ ทุกสิ่งอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ กรรมของมนุษย์ทั้งหลายกรรมวิบากของมนุษย์ทั้งหลายนะอมนุษย์ทั้งหลายนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ กรรมซ้อนธาตุซ้อนขันธ์กรรมซ้อนธรรม กรรมวิบากในสติกรรมวิบากในสมาธิ กรรมวิบากในตบะฌานญาณกรรมวิบากในเอกสภาวะ กรรมวิบากในการบำเพ็ญทั้งหลายนะของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิทุกสิ่งอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ กรรมวิบากของอาธรรมทั้งหลายนะกรรมวิบากของเล่ห์กล เล่ห์กลมนต์ดำไสยศาสตร์และวิชา ทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่ใช้กันในโลกธาตุสังสารวัฏนะกี่ยุคกี่สมัยก็ตามทีนะ ทุกสิ่งอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ อบายมุขอบายภูมิทั้งหลายกรรมวิบากในอบายมุขนะกรรมวิบากในอบายภูมิทั้งหมดนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นโลกิยะทั้งหลายทั้งมวลนะ อโหสิ อโหสิ อโหสิ